แพลนแต่งมีไหมคะ
ไม่มีครับจดทะเบียนมี
อ่า
ได้
อ๋อ
มีเลิกหรือยังคะ
ไม่มีเลิกเพราะว่าไม่เชื่อเรื่องเลิกเนี่ยนักข่าวเดี๋ยวนี้เก่งมากหลอกคงหลอกถาม
คิดว่าสัม
กลัวเสียฟอร์มปะเนี่ย
เออ
อันนี้ครั้งแรกเลยไหมคะลงรูปวาเลนไทน์นะ
วาเลนไทน์ที่ผ่านมา
รูปคู่ไม่รู้ว่ารูปคู่แรกป่าวะ
ใช่เป็นรูปคู
แรก่วาเลนไทน์
รูปคู่แรกเหรอ
เอช วี ดี อาจจะไม่แลกไหมพี่แบงค์แต่ว่าเป็นเป็นแบบ
มีเหมือนมีรูปคู่นั่นอีกอันหนึ่งอัน
ใช่แต่ว่าวาเลนไทน์ไง
อ่า
นานๆมากๆ
อ๋อไม่ได้
วาเลนไทน์แรกที่ลงรูปคู่
อ่าใช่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 
อืม
อืม
ก็กินหมูกระทะทั่วไป
ชนแก้วไวน์ค่ะ
ฮะ
ลูกชนแก้ววายคือยังไง
ชนแก้วไวน์
รูปไหนวะเดี๋ยวก่อน
อ๋อกี่บุ
<laughs> วาเลนไทน์
กี่วาเลนไทน์ ชนแก้ววายด้วยกันไง
เนี่ยทำงานเยอะเห็นไหม
อ่ะเปิดเปิดเปิดพี่โอนี่ไงเห็นไหมล่ะต้องดูหลัก
ไหนเปิดคอดูหลักฐานดิ
ก็หมูกระทะกันไง
ฐานละ เรื่องจริงละ
อ๋อแกแชมเปญเออ
เออ
เออ
แสดงว่าก็คือ
ก็บนเรือถ่ายนานแล้ว
ค่ะ
ถ่ายนานแล้วถ่ายนานแล้วก็
อ๋อ
จริงๆเป็นวันเกิดคุณพ่อ
อ่าฮะ
อ่าก็ถ่ายเก็บไว้ไม่มีอะไร
เออเราจริงๆมันก็คือไม่ไม่ไม่ได้เป็นกิจกรรมในวันนี้แต่ว่าเป็นกิจกรรมที่ผ่านมาแล้ว
วันวาเลนอ่า
ก็เป็นรูปสต็อก
อ่าแล้ววาเลนไทน์ไปไหนคะ
อ่า
ก็ก็อยู่บ้าน
เออ
อ่าแล้วที่กินหมูกระทะ
วันถ่ายเรื่องคอนเสิร์ตไงเรื่องคอนเสิร์ต
อ๋อ
อ๋อเหรอแต่จะอยู่ด้วยกันไหมฮะ
คอนเสิร์ต ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
อืมได้มีแบบบอกโทรหาบอกรักหรือ
อืม
ก็ต้องบอก
อะไรไหม
ต้องบอกตามตามตามครรลองคองธรรมของชีวิตคู่ ใช่ไหม
<laughs> เราดูกลัวๆนะคะ
เออถ้าถ้าไม่บอกเดี๋ยวมีปัญหาไม่คุ้ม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 
เออ แสดงว่าดอกมงดอกไม้นี่มีแน่นอนอ่ะเออ
ไม่มี
เอา
นี่ไง
แล้ว
ทำงานไง
ของขวัญ
เราให้อย่างอื่นให้อย่างอื่น
อ๋อโอเค
ให้อย่างอื่น
ของขวัญล่ะคะมีไหมคะของขวัญวันครบรอบวัน วาเลนไทน์
คือจริงๆของขวัญน่ะเราไม่ได้กำหนดว่า ต้องให้วันนี้วันนี้
อ่า
นึกจะให้ก็ให้
อืม
ใช่บางทีติดเขาไว้นานก็ต้องให้ใหญ่หน่อยอะไรเงี้ยเป็นเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ เออ เออ
อืม
เป็นคู่ที่แบบไม่ไม่ค่อยหวานออกสื่อเท่าไหร่แต่จริงๆก็คือข้างข้างหลังบ้านหวานกันเนาะ
ก็หวานก็หวานแบบคู่รักปกติ
อืม
อืม
อืมใช่
มีเสียงสองไหมคะเราเลี้ยงแมวอ่ะ
เอ๊ะ
ฮะ มีมีอยู่แล้วบอกไม่มีไม่ได้มีคนเลี้ยงแมวมีเสียงสอง
อ๋อเหรอ
เออ
อ้าว
ไปคุยกับแมวแล้วก็คุยกับเขาก็เสียงสอง
เออเสียงเขาเสียงปกติแต่คุยกับแมวไม่ได้
ใครขี้อ้อนมากกว่ากันพี่แบงค์
บาง
อ้อนพี่แบงค์กับแฟน
แมวกับแฟน
เขาสิเขามีเขาเดี๋ยว
เออ
เออต้องเขาสิ
คิดว่าสัม
เนี่ยนักข่าวเดี๋ยวนี้เก่งมากหลอกคงหลอกถาม
กลัวเสียฟอร์มปะเนี่ย
เออ
คิดว่าสัมภาษณ์นี้แฟนจะได้ดูไหมคะ
ได้ดูไม่ดูหรอก
เออ
เขาไม่ค่อยได้ดูหรอกจนกว่าสองคนนี้จะโพสต์ในมือถือเนี่ยเดี๋ยวก็ได้ดู
<laughs>
เดี๋ยวเขาก็จะรู้ว่าสองคนเนี้ยใช่
หรือว่าแท็กไปหาเขา
แท็กไปหาเขาเลย
เดี๋ยวเขาก็จะรู้เพราะทุกเธอเนี่ยแหละ
เออ
เออนะคะแต่ก็หวานดีอยู่แล้วแล้ว
มาดี
แพลนแต่งมีไหมคะ
ไม่มีครับ
<laughs> อืม
ไม่มีอ๋อเพราะคุยไปแล้วว่าแบบ
ใช่ไม่มีไม่มีจดทะเบียนมี
อืม อ่า
ได้
อ๋อ
ยังไม่จด
มีเลิกหรือยังคะ
ไม่มีเลิกเพราะว่าไม่เชื่อเรื่องเลิก
อ่า
แต่คิดว่าปีนี้ใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
ไม่รู้ครับ
อ๋อเมื่อเมื่ออยู่ดีเราพอเมื่ออ่ะ
ก็ไปไปจดทะเบียนกันแค่นั้นแหละ
อ่า
ที่ที่ลงไอจีสักนิดนึงนะคุณ
เนาะคุณพี่
เออบอกบอกล่วงหน้าก่อนนะ
เออ
ได้ได้ได้
เออว่าจะไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
ไปแล้วหมายถึงว่าจด
ให้ไปดักหน้า
พวกหนูจะได้
ทะเบียน
เดี๋ยว
อำเภอ
เซอร์ไพรส์นิดนึงเออ
เดี๋ยวนี้เขาจดทะเบียนสมรสกันที่ไหนอะ
แล้วแต่ความสะดวกของ
สมัยก่อนต้องอะไรบางรักนี่เหรอ
บางรัก
บางรัก
วันนี้
ค่ะ
แต่ว่านี้ก็เขตที่สะดวกก็ได้
ยังคิดอยู่ป่ะ อ๋อ
ใช่
หรือว่าเขามีแบบขึ้นบอลลูนดำน้ำอย่างงี้พี่แบงค์สนใจไหมเขาเป็นกิมมิกกิมมิก
โอเค เพื่ออะไรเพื่ออะไร
กิมกิมมิก
กิมมิก
เออ
สีสันไงดำหนึ่ง
ครั้งหนึ่งในชีวิตไงพี่แบงค์
ไปดำน้ำแล้วก็จดทะเบียนในน้ำ
คือ ถ้าจดทะเบียนช่วง
เออ
อันนี้เรื่องจริงเลย
วาเลนไทน์จะได้ทองได้อะไรด้วยนะ
อ๋อเหรออ๋อไม่รู้ไม่รู้
เออ เออ
เออศึกษาไว้ค่ะเพื่อ
โอเคโอเค
ไปที่ไหนเขียนในไอจีไว้หน่อยเนาะ
เผื่อเป็น choice เผื่อเป็น choice
เออเออเออ
อ่าเอาเป็นว่าต่อจากนี้หลังจาก
เนาะ
เอ็ม วี จะมีอะไรต่ออีกไหมคะการแสดงใด
โอ้การแสดงรับไม่ได้เลยครับช่วงนี้
เออ
ไม่มีเวลาเลยเพราะคอนเสิร์ตก็ยาว ยาวไปก็คือปีนี้ก็ทัวร์ต่างประเทศหลายประเทศ
อืม
ก็ยาวยาวยาวไปใช่
อืม อืม
ๆอ่ะฝากฝังเพลงนี้
เอา ฝากเพลงนิดนึงฮะ
ช่องทาง
ฝากเพลงแววตาครับช่องทางก็ ไอ จี Facebook Instagram นะครับแล้วก็ตอนนี้เริ่มเป็นเล่นเล่น TikTok เป็นแล้วครับก็ฝากแบงค์ <laughs> แบงค์ปรีติ Official ก็ลองไปดูกันได้
อ่า
ก็ก็ก็สามสิบเอ้ยวันนี้วันนี้อะไรนะไม่ไม่มี
วันนี้วัน
สามสิบสามสิบ
ยังไม่มียัง
สิ้น
มีนา
ไม่แม่น
เดือนสิ้นเดือน
ให้บอกวันเลยไหม
อ๋อ
บอกวันได้เลยป่ะ
อ่ะสามสิบมีนา
สามสิบ
โอเค
สามสิบมีนา
มีนา
โอเคห้าสี่สามสองสามสิบมีนานี้เพลงแววตาเวอร์ชันแบงค์ปรีติในปี สองพันยี่สิบสี่จะเป็นอย่างไรติดตามชมครับฝากไว้ด้วยครับ
อืม อืม